สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตพอร์ตหุ้นไทยกับพอร์ตกองทุนรวม ซึ่งรวม เทรดทองของแม่ทองสุกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพยายามทำให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะฮะของวันนี้ มาเริ่มที่ พอร์ตหุ้นไทยก่อนครับ นะครับ มาดูที่มือถือนะฮะ หน้าเซ็ต สรุปรวมก็คือลบไป 3.96 นะครับ หลุด 1450 มาจนได้นะฮะ ระหว่างวันลบมากสุด 7.95 นะครับ แล้วก็บวก มากสุด 4.86 นะฮะ ก็ซึมๆนะครับ volume ซื้อขาย 39,000 นะครับ ก็ไม่เยอะเลยนะฮะ ต่างชาติก็ขายอีกแล้ว คราวนี้ให้มาดู watch list นะครับ ของผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นธนาคารนะฮะ คือแบบตั้ง SCB ไว้นะครับกับ TISCO ได้ของหมดเลยนะครับ SCB ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะลงมาวันเดียว 2.5 นะครับ คือมันเกินไปครับ หมายถึงว่าโอเคเราก็รับได้ก็จริงแต่อยากให้ต้นทุน มันใกล้เคียงกว่านี้ ไม่งั้นก็ ถ้ารู้อย่างนี้ก็คือไปรับในราคาที่ต่ำๆนะไม่ไล่เป็นแบบว่าหลายช่องเท่าไหร่นะครับ ส่วน TISCO เหมือนกันนะครับ TISCO ก็ อาทิตย์หนึ่งนี่ลงยาวเลยครับ ไม่เคลื่อนไหวไปในทางบวกเลยนะครับ แต่นะครับสุดท้ายแล้วก็คือก็ถือครับ เพราะว่า มันเป็นหุ้นปันผลนะฮะยังไงยังไงก็ไม่ขายนะครับ ไม่เหมือนปีที่แล้วนี่ตกใจขายไปจนเสียหายหลายแสนสุดท้ายมันก็กลับมานะครับ เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ โอเคมาเริ่มที่ deal summary ก่อนนะครับ ก็มีอยู่ฝั่งเดียวฝั่ง buy หรือฝั่งซื้อนะครับ TISCO ซื้อต้อง 6,500 นะครับ 6,500 หุ้น 600,000 นะครับ เฉลี่ย 96.46 ส่วน SCB ก็คือรับมาจุกๆเลยนะครับ 9,000 นะครับ ประมาณ 1 ล้าน 112.43 นะฮะ แต่ถือว่า ต้นทุนก็โอเคนะครับ ไปดู portfolio นะครับ portfolio เริ่มที่ SCB ก่อนละกันนะครับ SCB รวมไปรับมา 500 แล้วก็ ที่เคยบอกไปเมื่อวานว่าตั้งขายไว้ 114.5 ก็ตอนช่วง ATC ไม่ได้ดูนะครับ สุดท้ายมันกระโดด มันปิดกระโดดมา 114.5 แต่ตัวเองไม่ได้ match นะครับ ก็คิดว่าเฮ้ยวันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็อยู่ในคิวแรกๆ น่าจะ match สุดท้ายก็คือไม่ได้นะครับ มันลงอย่างเดียวนะครับ น่าเสียดายมาก แต่โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็มีอยู่แล้ว 500 นะครับ ได้มาอีก 9,000 นะฮะ มันก็เลยเป็น 9,500 นะครับ 9,500 ค่าต้นทุนเฉลี่ยคือ 112.64 ปิดที่ 112 ซึ่งน่าเสียดายฮะปิดที่ราคาต่ำสุดของวันมากเลยนะครับ มัน มันส่งสัญญาณที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันควรที่จะมี rebound เด้งมาบ้างในช่วงตอนก่อนจะปิดท้ายตลาดนะครับนี่มองว่าไม่ดีนะครับ แต่ผมก็มีไม้เหลือนะครับ ต้องดูพรุ่งนี้เช้าอีกครั้งหนึ่งโอเค ก็ ถือว่า ลดลงไป 0.57% นะฮะ เป็นประมาณ 6,100 บาท มา TISCO นะครับ TISCO นี่สะสมจนอิ่มเลยฮะ เอาออกไม่ได้เลยนะครับ ตอนแรกคาดว่าจะเอาออกอีก 2 ช่องอีก 2 ช่องมันไม่ออกแล้วก็กลายเป็นว่ารับมาเรื่อยๆรับมาเรื่อยๆนะฮะ ก็เป็น 16,700 หุ้นทั้งหมดนะครับ อาจจะมี available ที่ค้างอยู่ก็ไม่ตั้งขายแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ติดลบไป 0.62 นะครับ จริงๆก็คือใกล้เคียงนะครับ 0.62 ก็ รวมแล้วก็ประมาณลบ 10,000 นะฮะ ทั้ง 2 ตัวลบ 16,000 นะครับ 0.60 ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ โอเคอยู่ไม่ cut loss แน่นอนนะครับ เป็นหุ้นปันผลทั้ง 2 อันเนี่ยฮะ มันมีเบาะ รองรับอย่างนี้นะฮะ มาดูหน้าออเดอร์นิดนึงนะฮะ เนี่ย M match กันเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหน้างานด้วย โอเค เดี๋ยว ไปดูที่ SCB นะฮะ SCB ที่โค้ด คงจะไปเร็วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มี 500 ด้านไป ช่วงเช้ามันคือมันไม่ได้ลงอะไรเท่าไหร่ก็อ่ะใส่ 600 ก็ได้มาอีก นี่มาอีก 1,500 แต่ดีเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงนะฮะ คือสามเหลี่ยมก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ถือว่าแต่โอเคแหละนะครับ ผลรวมแล้วก็ 112.61 นะฮะ ถ้าดูจาก ในสตรีมมิ่ง 112.64 ก็โอเคใกล้เคียงกันนะฮะ ก็บวกด้วยค่าธรรมเนียมนะครับ 9,500 ทั้งหมดนะฮะ ดูว่าตรงไหม 9,500 ก็ตรง 112 ก็นี่ฮะ ก็ตรงครับ ก็ตั้งขายไว้ บ้างนะครับ เหลือแค่ 900 หุ้นที่ไม่ได้ตั้งนะครับ โอเค ไปเร็วๆ ไป TISCO TISCO ก็นี่ฮะ ตอนแรกติดที่ทุน 97.25 ไอ้นี่ขายไปแล้วนะ เหลือ 5,700 สุดท้ายก็ 97.25 ผมไม่ขาย เพราะว่ามัน อย่างที่บอกไปก็คือมันเท่ากับราคาต้นทุนน้อยกว่านิดนึงด้วยซ้ำก็ไม่ขายไปตั้ง 97.5 นะฮะ สุดท้ายก็มารับอันล่างๆนะฮะ อย่างที่บอกถ้าลงมานี่โดนแน่ 5,500 ก็รับไป ส่วนจริงๆมันถ้า TISCO นะครับ TISCO TISCO ราคาต่ำสุดเท่าไหร่ฮะ 96.25 นะครับ เดี๋ยวให้ดู 96.25 ก็คือไอ้ตัวนี้นะ นี่จะสังเกตเห็น alert ของทองคำนะ วันนี้ทองคำรู้สึกสวิง ป่วนดีนะ ผมโชคดีที่ผมขายไป เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะ อันนี้ 96.25 นะครับ ผมตั้งไว้นะฮะ ไปได้แค่1,100นะฮะ เหลืออีก 4,700 นะครับ ก่อนหน้านี้มี 96 ผมเอาออกแล้วนะฮะ ไว้แค่นี้ดีกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ที่รับมานะครับ รับมาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ 11,000 ใช่ไหม 11,000 TISCO อ๋อ 6,500นี่ฮะ วันนี้ 6,500 อันนี้เมื่อวานนะฮะ รับมาอันนี้ 4,500 นะครับ ตั้งขายยังขายไม่ได้เลย กลายเป็นดินพอกหางหมูนะฮะ ก็โอเค มันเฉลี่ยต้นทุน 96.89 นะฮะ ให้เห็นตัวเลข 96 นะฮะ ไม่ใช่ 97 นะครับ 16700 นะครับ ก็ 16700 ถูกต้องนะฮะ ราคาปิด 96.25 นี่ก็ปิดต่ำสุดของวันอีกเหมือนกันนะครับ ก็ TISCO นะครับ ปิดต่ำสุดของวันนะฮะ 96.25 อันนี้ฮะ แต่ถามว่า TISCO ก็ค่อนข้างที่จะ วันนี้ก็ลงไม่เยอะนะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้มันลงมาแล้วไงนะครับ แต่การที่ ผมว่าการที่มันปิดต่ำเนี่ย อย่างเงี้ย มันดูแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ มันควรที่จะ rebound มานะครับ ก็ ติดลบไปลบ 0.67 นะครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงต้นทุนเคยอธิบายไปแล้วเรื่อง FIFO นะครับ ก็ 10,000 อันนี้ก็ 10,000 อ่ะโอเคช่างมัน 2 อันรวมแล้วก็เท่าไหร่ฮะ ประมาณ 16,000 ค่าธรรมเนียมอีกประมาณ 4,000 รวมแล้วติดลบ 20,000 นะครับ ก็ยังชิวๆได้ โอเค เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงฮะ อันนี้ฮะ เดี๋ยวไปดูในช่องนี้นะครับ 2671 อันนี้ต้นทุน 2688 นะ 26 ก็ไม่ตรงกันแหละ นะครับ รวมแล้วก็ 16,000 ก็ประมาณ 16 659 16147 ในสตรีมมิ่งนะ ติดลบ 0.62 ในสตรีมมิ่งลบ 0.60 นะครับ โอเค ก็ยังพอชิวๆได้นะฮะ อันนี้ก็จบไปในส่วนของ หุ้นไทยนะครับ ยังติดลบอยู่แต่ มันก็ไม่ได้ลบอะไรมากมายนะฮะ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ไปซื้อที่ดอย 115.5 สำหรับ SCB นี่ก็คงลบหนักกว่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูที่กองทุนรวมครับที่แอป DIME กด มาที่หน้าไอ้แลกเงินละกันที่เป็นบัญชี FCD บัญชีใช้เทรดทองนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวที่มือถือผมเปลี่ยนเป็น ดอลลาร์เป็นไทยนะแลกคืนมา 33.7 นะฮะ มันก็สวิงเยอะเหลือเกิน ก่อนหน้านี้ 33.74 33.7 ไม่เป็นไรฮะ 33.7 แล้วยังไงต่อเอ่ยนะครับผมจะให้ดู ต้นทุนมัน 33.87 นะฮะ ถือว่ามันก็โอเคแหละนะครับ ขาดทุนไป 0.5% นะฮะ แล้วคราวนี้ผม ให้ดูตรงนี้ฮะ ที่บอกว่ามันต้องได้ นี่ฮะ ดอกเบี้ยสะสม 8.67 เมื่อวานเหลือ 63 วันวันนี้ 62 ที่บอกว่าวันก็ลดลงเรื่อยๆแล้วก็อันนี้ฮะ จาก 8.2 หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้หรือว่า 7.8 เนี่ยตอนนี้ 8.67 แล้วผมก็เอามาใส่ 8.67 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกำไรที่ได้จากการ trading รวมทั้งหมดนะฮะ เมื่อวานนี้ 42 ดอลหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะฮะ อันนี้ก็คือต้นทุนเดิมไม่มีเข้าไม่มีออกนะครับ โอเค เนี่ยมันคิดเป็นได้กำไร 0.8 แล้วมันมากกว่าไอ้ลบ 0.5 มันก็เลยจะเป็น เน็ตแล้วกำไร 953 บาทนะครับสำหรับการเทรดทองแม่ทองสุกนะครับ ผมให้ไป คลิกที่สินทรัพย์นะฮะ อันนี้ เนี่ยผมเทรดหลายครั้งมากเดี๋ยวอธิบายยาวๆให้ดูนะฮะไอ้นี่เพิ่งเข้ามาไปใหม่เมื่อไม่กี่นาทีนะฮะไม่ถึง 15 นาทีด้วยซ้ำนี่ฮะไอ้นี่เป็นเส้น ต้นทุนนะ เป็นตั้ง warning ผมให้ดู edit นิดนึง ผมเลือกที่ every time นะครับ ถามว่า 2774.05 มาจากตรงไหนนะฮะ ดูที่ ตัวมือถือนะฮะนี่ไงครับราคาต้นทุนเฉลี่ยนะครับ 2774.05 นะฮะ อันนี้ แล้วก็ผมก็กด save แต่ก็คือ default มันจะเป็นครั้งเดียวนะฮะแต่ผมให้ ผ่านมันก็คือก็ให้แจ้งเตือนตลอดไม่หายไป เพื่อผมจะได้ดูต้นทุนแล้วก็เปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันตอนนี้ก็คือเหมือนก็ได้กำไรนะถ้าต่ำกว่าตรงนี้ก็คือ ขาดทุนไปนะฮะ เนี่ยฮะก่อนหน้านี้ จะบอกว่าอะไรดี ผมให้ดูตรงนี้ ดีกว่า เนี่ยฮะ มันลงมาตรงนี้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  เดี๋ยวไปดู ตรงนี้ไหนๆจะอธิบายแล้วครับ นี่ฮะผมเพิ่งเข้าไปเมื่อ 20.31 นะฮะ นี่ไอ้นี่เข้าล่าสุดเนาะ3ไม้นะครับ3ไม้โอเค อันนี้ขายไปล่าสุดนะครับขายไปล่าสุด 20.13 2786 ไม้ไหนครับ นี่ฮะ 20.13 20นี่ฮะ 20.13 ประมาณนี้ 2786 เนี่ยแหละฮะไอ้นี่ขายไม้สุดท้าย เกือบจะสูงสุดแล้วเพราะว่าผมตั้ง 2786 จริงๆนะฮะอันนี้ถือว่าดีแล้วสุดท้ายมันลงมา เนี่ยผมขายระหว่างทางตอนแรกผมได้ต้นทุนประมาณนี้ฮะได้ต้นทุนประมาณนี้นะครับ แล้วคิดว่ามันจะโอเคแล้วดูสักประมาณทุ่มหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า มันมีแรงขายตรงเนี้ย แท่งแดงยาวๆเนี่ยแสดงว่า รายใหญ่นะครับขายไม่หยุดเลยนะครับผมงงมากเลย ก็ยังพยายามใจดีสู้เสือนะครับใจดีสู้เสือยังไม่ขายยังไม่ขาย พอปุ๊บไอ้นี่ขนาดมันเสมอตัวแล้ว มันยังมีขายอีกตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ที่เป็นใน ไส้ข้างล่างนะดูที่โลนะครับ2773นะฮะ2773นี่ถือว่าโอ้โหต่ำมากเลยนะครับผมได้ต้นทุนผมจำไม่ได้แล้วว่าได้ต้นทุนเท่าไหร่27 75หรือ76เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ2777เนี่ย แล้วสุดท้ายก็คือผมพยายามใจเย็นรอ ที่เคยบอกไว้รอ2ทุ่มนะครับแต่ตรงนี้มันก็ขึ้นมาแล้วแหละมันก็ลงมาอีกทีหนึ่งขึ้นแต่กราฟทองนี่เวลาขาขึ้นมันสวยนะฮะ ขึ้นไปยาวๆแล้วก็ ลงมา นิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ผมรอ2ทุ่มนะที่เคยบอกไว้นี่ฮะ2ทุ่มอเมริกาจะมีแรงซื้อเข้ามาซึ่งก็จริงด้วยแต่กลายเป็นว่าแค่15นาทีแล้วหลังจากนั้นลงเลยฮะ ดีที่ขายออกทันนะฮะ ทำให้ได้กำไรนิดนึงแล้วก็ไปรับ อีกทีหนึ่งช่วงนี้ฮะทำให้ต้นทุนต่ำนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น Y to date นะฮะเพราะว่ามันจะใช้ CPU เยอะ โอเคเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเวลานี้นะครับนะเวลานี้ต้นทุน2774อย่างที่เห็นนะฮะ ตามกราฟอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นรายวันแล้วไม่งั้นเดี๋ยว CPU มันอ่านแล้วมันแฮง ราคาปัจจุบัน2778ก็มากกว่าเดิมก็นี้ 0.16 1.9 ดอลอันนี้ก็คือไว้เทรดอย่างเดียวนะฮะแม่ทองสุกนะครับ ก็ยังไงก็ไม่เคยขาดทุนนะครับได้กำไรแต่หมายถึงว่าต้องรอนิดนึงเพราะว่าถ้าเรามองว่าทองเป็นขาขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปนี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวนี้ ไปดูตรงนี้นิดนึงที่สรุปทองนะครับ Go MTS นะฮะเงินต้นนะครับเงินต้นก็คืออันเดิมนั่นแหละ นะครับ233ก็คือดอลลาร์ ตรงนี้แล้วก็คูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนอันเดิมนะฮะ33.87 มันก็จะคงที่นะฮะ แล้วก็คราวนี้กำไรก็ขึ้นอยู่กับว่าอันนี้ฮะ เป็นราคาปัจจุบันก็ขึ้นอยู่อะไรบ้างอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าได้เพิ่มมากี่ดอลนะในที่นี้ก็คือ6959เพิ่มมา 54.9 ดอลแล้วก็คูณอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบัน 33.7 ก็จะเป็นเท่านี้นะฮะรวมแล้วก็คือ กำไร 0.41% นะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ คราวนี้มาดู ในส่วนของอันอื่นบ้างครับ อันนี้ผมเอาเข้ามาใหม่นะฮะ ESGO นะครับให้ดู เป็น eSpring นะฮะ ผมเห็นว่าค่าธรรมเนียมมันถูกนะครับเรียกง่ายๆว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับเพราะว่า ราคาซื้อคืนต่ำกว่า ราคาขายเพียงแค่ 0.0001 นะครับก็คือ ห่างกันแค่1ในทศนิยมตำแหน่งที่4นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณเนี่ย กำไรเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน 0.00 ก็จริงแต่จริงๆถ้าขยายเยอะๆเนี่ยนะฮะมันจะแบบน้อยมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันตำแหน่งที่4นะฮะ โอเค นะฮะวันนี้เข้าไป 50,000 นะครับ ซื้อวันนี้สดๆแล้วก็ไปเพิ่ม KF Go นะฮะ อีกเท่าไหร่เอ่ย อีก 13,000 กว่าเพื่อให้มันได้ 101,000 นะฮะประมาณนี้นะครับ2อันนะครับ2อันแล้วก็ อันอื่นก็คือคงไว้นะครับมันก็จะกลายเป็นว่า อันนี้ครับ กองทุนรวมที่เป็นทองทั้งหมด4กองทุนเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าไม่นับตัวนี้ที่เข้ามาใหม่นะฮะเป็นบวกหมดแล้วนะครับเป็นบวกหมดแล้วนะ KF Go ดูสิครับขนาดเข้า ผมทยอยเข้า หลายวันติดต่อกันต่อเนื่องมันยังทำเป็นบวกได้นะครับแล้ว เป็นบวกชนะอันอื่นด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เข้าอันนี้ก็ไม่ได้เข้า นะฮะ 0.85 ชนะทั้งอันนี้ชนะทั้งอันนี้นะฮะซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็น unhedged เหมือนกันนะฮะหมายถึงว่าไม่ ประกันความเสี่ยงค่าเงินถ้า เงินบาทอ่อนจะเป็นคุณนะฮะส่วนอันนี้ hedge เงินบาทอ่อนจะเป็นโทษนะฮะผมเลย ไม่เข้าเพิ่มนะฮะ ก็กลายเป็นว่าอันนี้1326และ 1,300 แล้วนะฮะ ก็ขอให้มันตัดสินใจถูกอย่างนี้อันนี้ก็ unhedged เหมือนกันนะครับผมซื้อเพิ่มก็เป็น unhedged เดี๋ยวผมจะค่อยมาทำคลิปอธิบายการเลือกกองทุนทองแล้วก็ hedge unhedged จะมีผลอะไรยังไงบ้างนะครับอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ อันนี้ฮะ SCB FST ผมจะยกแค่อันเดียวนะฮะ ก็แต่กลายเป็นว่ามันติดลบเฉยเลยอันนี้งงมากทั้งที่ เงินบาทมันอ่อนมานะครับวันนี้เงินบาทอ่อน กลายเป็นลบเพิ่มอีกก็รอดูอาการแล้วกันถ้ายังไม่กลับมาอาจจะ หรือว่าปล่อยไว้นะครับแล้วแต่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ KF China Mega 10 China นะครับแล้วก็อเมริกา2อัน ผมอัปเดตเหมือนกันนะฮะ อัปเดตเหมือนกันอัปเดตล่าสุดแล้วก็อันนี้เป็น NAV ต้นทุนที่ ค้างไว้ fix ไว้ผมจะใส่สีม่วงสุดท้ายก็คือ KF China ติดลบแล้วไม่เล่นแล้วฮะเพราะว่าขึ้นขึ้นลงลง Mega 10 เมื่อวานยัง 3% นี่ก็ติดลบ แต่ก็ยังบวกเป็น 1.3 นะฮะอันนี้ S&P ก็ติดลบ อันนี้ NASDAQ 1.47 ก็มันเทรนมันไม่ได้ขึ้นยาวแล้วนะครับ ก็ไม่สนใจมันนะฮะ โอเคก็โดยรวมเป็นไงครับของกองทุนรวมทองด้วยก็ 1,800 นะครับจากต้นทุน 500,000 นะครับอย่าลืมว่ามีเข้าใหม่ 50,000 อันนี้นิดหนึ่ง ก็เป็น 0.36% นะครับ กองทุนทั้ง4อันนี้กองทุนทองก็จะถือยาวนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือเทรดตาม Gold Spot นะครับ อันนี้ก็จบแล้ว คราวนี้ไปดูที่ผมสรุปนะฮะไปดูที่ อันนี้ครับล่าสุดของวันนี้ แต่ถามว่าจะเปรียบเทียบกันยังไง ผมมีอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะถามแล้วก็ผมวางแค่ค่านะฮะโอเค นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า เมื่อวานนี้นะครับ สีแดงให้เหมือนกัน ลบ 14.524 ลบ 14.79 เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า หุ้นไทยนี่แดงเลยนะครับ ติดลบเพิ่มขึ้นนะฮะก็ยังไม่เป็นไรยังกัดฟันไป กำไรนับจากต้นปีกำไรขาดทุนจากเมื่อวานบวก 5.46 วันนี้เหลือ 5.13 แน่นอนนะฮะ ก็เป็นไปตามอันบนนะครับ คราวนี้มาเรื่องกำไรขาดทุนเฉพาะทองคำนะฮะ เมื่อวาน Capital Gain จากการเทรดได้ 42.76 ดอลนะฮะ วันนี้นะครับ วันนี้ 54.90 นะครับ ก็ 45 ได้เพิ่มมา 12 ดอลนะฮะ 12 3 3 6 360 ถือบางคนอาจจะคิดว่ามันน้อยนะ ก็น้อยจริงๆแหละ แต่ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือได้มาตลอด แล้วก็อันนี้ดอกเบี้ยสะสมนะครับ ดอกเบี้ยสะสมของเงินฝาก FCD นะฮะ เมื่อวาน 7.87 วันนี้เพิ่มเป็น 8.67 วันละประมาณ 0.8 ดอลนะฮะ เมื่อวานรวมทั้ง 2 อันกำไร 50.63 ดอลนี่กลายเป็น 63.57 ก็เป็น 13 ดอลนะฮะ นี่ฮะ จาก 0.62 เป็น 0.8 นะครับ จะ 1% และจากรวมดอกเบี้ยเงินฝากด้วย 0.73 ตอนนี้เป็น 0.92 แล้วนะฮะ โอเค ก็เป็นการสรุปนะฮะ ของวันต่อวันให้ดูเทรนให้ด้วยนะครับ จะได้เห็นว่า เฮ้ย performance มันเป็นไง แต่อันนี้ที่ลดลงนี่คือมาจากเจ้าตัวหุ้นไทยนะฮะ เราตั้งรับอยู่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ใช่ดอย อย่าง SCB มันไม่ใช่ 115 นะฮะ มันต้นทุนมัน 112 ยังไงมันสามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ส่วน TISCO มันไม่ใช่ 98 มัน 96.8 อะไรเงี้ยอ่ะ ก่อนจะจบกันนะครับ ให้ดูที่ตัวทองคำอีกครั้งหนึ่งก็ all time high นะฮะ all time high แล้วมันก็ลงมาอย่างนี้นะฮะ ไปขายตรงนี้ก่อนที่จะมาอัดคลิป แล้วก็ไปรับตอนที่มันลงมาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยฮะ ค่อนข้างผันผวนแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมายาวเมื่อวาน 1% นะฮะ โอเค ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ